บัวผันฟันยับเนี่ยเป็นเรื่องแรกของผมเลยที่มีโอกาสได้แบบแอคชั่นจริงจังแบบ ต่อยมวยฟันดาบตอนที่เราจะมีโอกาสได้ถ่ายซีนแอคชั่นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากมันเป็นแอคชั่นเรื่องแรกของเราเราก็อยากจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆเราก็เลยบอกว่าขอเล่นเองละกันครับผม ส่วนใหญ่ตัวขามเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างมีความซุ่มซ่ามค่อนข้างเยอะครับคือเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากความซุ่มซ่ามของตัวขามเองเนี่ยแหละครับ
ไอ้พวกแก๊งซากุระคลั่งมันมาป้วนเปี้ยนแถวหมู่บ้านเรา
แบบนี้แปลว่าพวกมันจะมาเอาหลวงพ่อเลิกของหมู่บ้านเราเหรอคะ
เฮ้ย มึงจะตดทำไมตอนนี้วะ มันอั้นไม่อยู่จริงๆอะจ้ะ
ควายเอ้ย
ซีนที่เหนื่อยที่สุดครับผมอาจจะดูแบบก็เป็นซีนตุ๊กแกธรรมดาแต่ว่าเบื้องหลังการถ่ายของซีนเนี้ยคือมันยากมากและมันเหนื่อยมากๆเลยครับผมคือเราจะต้องขึ้นไปโหนอยู่บนคานอย่างเงี้ยครับเป็นชั่วโมงอะครับผมต่อให้แบบมีสลิงเงี้ยผมก็จะมีความเจ็บเราก็ต้องคอยโฮตัวเองไว้ตลอดเวลาเราก็อยู่เงี้ยเหงื่อแบบ
อีบัว เอ็งหายหัวไปไหนมาทั้งคืน
ก็ขอฝากภาพยนตร์บัวผันฟันยับไว้ด้วยนะจ๊ะในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ
บัวผันฟันยับ 24 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์